สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ค่ะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรก ปักษ์แรก นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ไปจนถึง สิบห้า พฤศจิกายน โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะชาวตุลคะแม่หมอก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเนาะว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีทั้งจุดที่ดีและก็จุดที่เสียเข้ามาพร้อมๆกัน และก็สำหรับชาวตุลแล้วนะคะ ถือว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่หรือว่าร้ายแรงอะไร เพราะว่าในวันที่ สาม พฤศจิกายนค่ะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณจะไปโคจรเป็นวินาศนะคะ ซึ่งพอดาววาสนาของเราไปโคจรในภพเสียมันอาจจะส่งผลนะคะ ต่อสภาวะอารมณ์ สภาวะจิตใจ ถือว่าช่วงนี้คุณจะมีความท้อแท้ มีความเบื่อหน่าย จะรู้สึกเซ็งกับบรรยากาศรอบตัว และอารมณ์ของคุณนั้นอาจจะมีความขึ้นขึ้นลงลง จะรู้สึกหงุดหงิดได้ค่อนข้างง่าย และบางทีค่ะ ถือว่าสถานการณ์รอบตัวของคุณอาจจะมีความอึดอัดใจบางอย่างเข้ามาอยู่เป็นระยะนะคะ นี่ก็นับว่าน่าจะเป็นจุดเสียหายในเบื้องต้นของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ต่อมาอีกหนึ่งวันนั่นก็คือ สี่ พฤศจิกายน ดาวพระเกตุจะย้ายเข้าสู่ภพมรณะ โคจรร่วมกับดาวมฤตยู นั่นก็แปลว่าในช่วงเดือนพฤศจิกา ธันวา ชาวตุลนะคะ ถือว่าคุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้รับข่าวคราว ข่าวสาร เกี่ยวกับการป่วยไข้ หรือว่าข่าวเกี่ยวกับการมรณกรรม ของคนที่คุณรู้จักเข้ามา และดาวพระเกตุในมรณะนั้น ก็อาจจะส่งผลให้ชาวตุลหลายคน จะป่วย จะไม่สบายกันในช่วงนี้ด้วยนะคะ เอาล่ะนี่ก็คือสิ่งที่ชาวตุลจะต้องมีสติ และก็ระวังตัวกันนะคะ แต่ว่าดาวดวงอื่นๆที่เหลือในกระดานดวงนั้น ก็ถือว่าจะยังโคจร ให้ลาภ ให้ผล ให้ความสำเร็จกับชาวตุลค่ะ โดยเฉพาะดาวอาทิตย์ที่โคจรทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ถือว่าจะช่วยหนุนส่ง ให้ชาวตุลนะคะ จะได้รับความเมตตา จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่จากเจ้านาย และก็ยังโดดเด่นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ ความสำเร็จที่เกิดจากการกระทำของตัวคุณเองอีกด้วย นับว่าช่วงนี้ชาวตุลจะมีชื่อเสียง มีเครดิตที่ดี ผลงานจะเป็นที่ปรากฏให้ผู้คนยอมรับ ส่วนดาวอังคารที่ทับลัคนานั้น ก็นับว่าจะหนุนส่งชาวตุลในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของผลประโยชน์ เอาล่ะก็ถือว่าการเงินการทองของคุณในระยะนี้ จะยังไม่ติดขัด จะยังไม่ลำบาก และในหลายคนนะคะ ก็จะได้เงิน จะได้ทรัพย์จากความเสน่หา หรือจะได้เงินจากแฟนนั่นเองนะคะ และดาวอีกดวงค่ะที่นับว่าจะหนุนส่งชาวตุลนั่นก็คือดาวพุธในราศีพิจิกนะคะ ตรงนี้แม่หมอมองว่านะคะ การพูดการเจรจาของคุณนั้น จะนำพาความโชคดี ความสำเร็จมาให้ เอาล่ะถ้าคุณพูดดีนะคะ จะมีทรัพย์จะได้รับเงิน แต่ถ้าคุณพูดเพราะอารมณ์ พูดเพียงเพราะอยากเอาชนะ ก็นับว่าจะนำความเสียหายมาได้เช่นกันค่ะ ก็เอาล่ะชาวตุลทั้งหลายในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ดวงดาวโดยส่วนใหญ่นั้นถือว่ายังโคจรอยู่ในมุมที่เกื้อหนุนส่งเสริมคุณอยู่นะคะ อาจจะยกเว้นแค่ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ ที่จะส่งผลต่อสภาวะอารมณ์และก็จิตใจค่ะ ถ้าไม่ไหวก็พักนะคะ หาเวลาอยู่กับตัวเอง อย่าไปปะทะ อย่าไปขัดแย้งกับใครในช่วงนี้ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายที่ถูกก็ตามนิ่งๆเข้าไว้ มีสติเข้าไว้ เดี๋ยวทุกๆอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะ ดวงการงาน ถ้าเรามองจากภาพใหญ่แล้วนะคะ ถือว่าเรือนการงานของชาวตุลช่วงนี้ไม่มีดาวอะไรเข้าไปกระทบค่ะ ก็ถือว่าการงานหน้าที่ของคุณจะยังไปได้เรื่อยๆนะคะ จะดีหรือแย่นั้นอาจจะขึ้นกับสถานการณ์ในแต่ละวันมากกว่า แต่ทีนี้ค่ะ พอดาววาสนาของเราไปโคจรเสีย ก็อาจจะส่งผลให้ชาวตุลจะมีความเบื่อหน่าย จะขี้เกียจ จะไม่มีไฟในการทำงาน เอาล่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น ยังไงชาวตุลก็จะมีความรับผิดชอบที่มากพอ และสุดท้ายคุณก็จะไม่ได้ทำให้ใครต้องมาลำบากเพราะคุณอย่างแน่นอน เอาล่ะโดยรวมแล้วค่ะ ดวงการงานอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะคะ บางอย่างมันก็สำเร็จ บางอย่างก็ต้องแก้ไขปรับปรุงนะคะ เดี๋ยวรอดาวศุกร์ย้ายอีกทีในช่วงเดือนธันวาคมค่ะ แม่หมอมองว่านะคะ ดวงการงานของชาวตุลน่าจะมีความเข้าที่เข้าทาง เป็นที่น่าพอใจมากกว่าในช่วงนี้นะคะ ดวงการเงิน ดาวการเงินก็โคจรทับตัว ดาวโชคลาภดาวลาภะก็ทับตัวอีกเช่นกัน เอาล่ะชีวิตการงานอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ แต่ว่าดวงการเงินโชคลาภของชาวตุลนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ เพราะว่าคุณยังเป็นลัคนาราศีที่จะได้รับผลดีเกี่ยวกับทรัพย์สิน เงินทอง ถือว่านะคะจะมีผู้นำลาภนำผลมาให้มิตรสหายหรือว่าคนใกล้ตัวกำลังจะให้ลาภก้อนใหญ่ หรือจะนำโอกาสใหม่ๆมาให้กับชาวตุลค่ะ เนื่องจากดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสเขาเป็นคู่ดาวมิตรใหญ่นะคะ เมื่อมาโคจรเล็งกัน ก็ทำให้ชาวตุลนั้นจะได้โชค จะได้ทรัพย์จากการคบหาสมาคมนะคะ จะมีคนช่วยเหลือ support อยู่เสมอและดาวพุธในเรือนการเงินนั้นจะส่งผลให้ชาวตุลมีโอกาสนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเจรจา และบางครั้งบางคราวคุณจะมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆในการสร้างทรัพย์สิน หรือถ้าใครนะคะที่อาจจะอยากไปขอเงินจากคุณพ่อคุณแม่เพื่อเอาไปลงทุน ก็ถือว่าช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้รับเงินที่หวังที่รอด้วยนะคะ ดวงความรัก ดาวศุกร์โคจรเป็นวินาศค่ะ ส่วนดาวอังคารนั้นก็โคจรเป็นประอยู่ในราศีตุล แม่หมอมองว่าโดยภาพรวมแล้วนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ในบางคู่แฟนของคุณช่วงนี้จะทำตัวไม่น่ารัก หรือจะทำอะไรให้คุณต้องรู้สึกขัดหูขัดตาอยู่ตลอด หนักนิดเบาหน่อยก็อดทนกันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไประเบิดอารมณ์ใส่กัน เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ไปกว่าเดิม หลัง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ เมื่อดาวอังคารได้ย้ายราศี ความรักของชาวตุลนั้นจะกลับมามั่นคง สดใสมากขึ้น สำหรับคนโสดเนาะช่วงนี้จะอารมณ์ศิลปิน จะอยากอยู่คนเดียว อยากจะทะเลาะกับตัวเองไปก่อนและก็ยังไม่พร้อมที่จะมีความรักนะคะ ดวงสุขภาพ หลักๆจะเป็นสุขภาพหัวใจค่ะ ถือว่าช่วงนี้จะอ่อนแอ จะท้อแท้ได้ง่าย อารมณ์ความรู้สึกของคุณจะอ่อนไหวมากกว่าปกตินะคะ เอาล่ะ ถ้าเหนื่อยก็พักนะคะ และอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันสบายใจ ก็เน้นไปทำเรื่องนั้นก่อนค่ะ ไม่ว่าจะไปหาซีรีส์ดูนะคะ ไปหาของอร่อยอร่อยกิน หรือว่าคุณจะหาเวลาไปทำบุญ ไปปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้เสียหายอะไร ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนั้น ชาวตุลนะคะ จะต้องระวังอุบัติเหตุจากความซุ่มซ่าม ไม่ว่าจะลื่นล้ม เดินชนโต๊ะ ชนขอบเตียง จนเป็นแผลถลอกได้ ประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel PKIM ห้าหกสาม ด้วยนะคะ ยังไงแม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้กับทีมงานในการที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะ สุดท้ายนี้เนาะแม่หมอก็ขอให้ชาวลัคนาตุลราศีตุลทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการเงินการงาน ขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขในทุกๆวัน และในท่านใดเนาะที่ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ ก็ขอให้ถูกรางวัลด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ